จะลอง ไม่อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายอยากให้มีค่ายอีกแบบว่ารวมตังค์กันแล้วจัดเองแต่ละปีแชร์แชร์ตังค์ แล้วก็เชิญพี่ใหญ่มา เนาะ แค่นี้นะ สิบหกปีแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวเลยอะมันไวมากเลยอะสิบหกปีที่มันผ่านมาเวลามันเร็วก็จริงแต่ว่าในส่วนของการสื่อสารกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีต่อเนื่องมาโดยตลอดอะมันอยู่กันด้วยแบบความมีความสุขอะสิบหกปีมันเลยดูเหมือนแป๊บเดียว ถ้าไม่มีรักบ้านเกิดก็คง ก็คงไม่มีแอนในวันนี้เหมือนกันเพราะว่า มันให้ทั้งการศึกษาแล้วก็สอนอะไรหลายๆอย่างกับชีวิตของเราด้วยนางเอกมาก <laughs> รู้สึกผูกพันจริงพี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเลยค่ะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพี่ๆในโครงการได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันพูดเป็นภาพรวมได้เลยอะว่า ได้รับความรักกับความสุขอะ ความรักในในแบบของพี่รักน้องในแบบของเพื่อนๆที่ยังคอยช่วยเหลือกันตลอดอะไรเงี้ยเวลาเราไปไปจังหวัดเนี้ยเราก็จะมีเพื่อนที่รู้จักกับจังหวัดเนี้ยก็ยังสามารถที่จะแบบว่าโทรหาว่าเออถึงถึงจังหวัดนี้แล้วมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนสามารถแนะนำได้ แอนว่าการเข้าค่ายแต่ละครั้งอะแอนประทับใจทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าย ค่ายครั้งแรกของแอนที่เพชรบุรีก็สนุกเป็นเป็นการพบกันครั้งแรกของรุ่นเจ็ดมันเป็นการอยู่ร่วมกันโดยที่แบบว่ามาเจอกันได้ยังไงเจ็ดสิบหกจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นเป็นความตื่นเต้นประทับใจที่แบบว่าเออเราได้มารู้จักคนดีๆอ่ะพี่มันเป็นสังคมสังคมหนึ่งที่ถ้าหากว่าเราเราเจอคนดีแล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนค่ายที่จปรก็สอนถึงความสามัคคีเป็นค่ายกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละค่ายก็จะให้อะไร ที่ไม่เหมือนกันกับเราอะแต่สุดสรุปแล้วมันก็คือความรักความผูกพันเป็นสายใยที่เราเชื่อมกันได้ตลอด เออมันเป็นค่ายครั้งสุดท้ายแล้วอะรู้สึกใจหายนะที่แบบถึงไม่จะไม่มีค่ายแต่ก็อยากให้เหมือนเราเชื่อมต่อกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นค่ายครั้งสุดท้ายแล้วแต่ก็ไม่ได้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเจอกันข้างนอกก็ทักกันได้เราก็เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องในรักบ้านเกิดที่เป็นครอบครัวหนึ่งที่อบอุ่นมาก ขนาดหนูเพิ่งกลับจากเมืองนอกหนูยังต้องไปเลยหนูยังต้องไปเลยไปกันเยอะๆนะคะแล้วเจอกัน